หลังจากฝนตกหนัก อดใจไม่ไหว เพราะว่าแขกเรียกร้อง พาคุณ ไม้กับคุณน้องแมทธิวมาครับ มาหาประสบการณ์ตกปลาแถวบ้านเรา ครับนี่คือเกาะนาน เกาะโหลน เกาะโหลนครับเกาะโหลน มาดูกันครับว่าได้ปลาอะไรบ้างวันนี้ มาถึงหมายกันแล้วครับ หน้าเกาะนาน ครับ ทุ่นเรือจมครับตรงนี้เขาเรียก เรือร้างหลังเกาะนานครับ ตรงนี้ เรือร้างเป็นเรือโรฮิงญา หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาตกหน้าเรือร้าง <laughs> อะไรครับน้องแมทธิวนี่ <laughs> คุณพ่อก็ได้คุณลูกก็ได้ครับ
Is that a that's a
Two.
Are you so lucky?
มาถึงกินแป๊บหนึ่งครับ สักพักก็เงียบ เงียบอีกแล้วตอนนี้ แต่ว่าคงได้ย้ายหมายกันอีก ครับ เรือร้างเรือร้างหลังเกาะนาน ด้านซ้ายก็คือเกาะ โหลน จัดไปครับ ว้าว GT มงพร้าวมงขาวมงขาว ว้าว very good มัดมาอย่างนี้ไม่เหลือครับ แน่นเปรี้ยแมทธิวจัดให้ครับตัวนี้ ย้ายอีกหมายหนึ่งครับ มาลงกลางร่องเลยทีนี้หน้าแหลมลิง หน้าแหลมลิงตรงนี้ก็อ่าวยน อ่าวยนเคปปันวาครับตอนนี้ นี่ครับมีนานามาตกอยู่ที่แหลมลิงครับ นี่ เรามาลอยลำเอ้ยมันก็สมอหน้าแหลมลิงเลยครับ เอาเอา
เออตอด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  ยุ่งน้อยก็คือปลา
เนาะ หายากนะวันนี้นะ
ไปหลายอย่างบางทีไม่ได้ทักตัวก็ไม่ยัน
หายาก
โอ้ ปลาขาวปลาอะไรไปกินนั่นที่มันมีอะไรอ่ะ
เอาแล้ว เอาเลยครับเอาเลยครับ กินท้ายเรือแล้วครับ
โอ้กด ปลาสายแดงเหนียว
เอาคุณไม่เอา
อ่าน
อ๋อสายแดงสายสวยครับ
โอ้
โอเคก็กินเถอะวัน ผมกดพวกครูเลยเดี๋ยว
เออลึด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 
โอ้
ลึดลึด Almost.
What happened? What happened?
มาแล้วลึดลึด
<laughs> ดึงคันงอเลยครับเมื่อกี้
ปลาปีศาจครับเมื่อกี้
<laughs> ไม่ได้นะครับหน้าแหลมลิงนี่อย่าเที่ยวเอิดครับเอิดไม่ได้หน้าแหลมลิงนี่ ดึงหัวคูไปเลยครับ คุณหลอกดาวครับเมื่อกี้ กับคุณไมค์กับลูกชาย มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว วันนี้เลยอยากตกปลาก็พามาครับ
ได้ตก
นะ
ได้เลยครับแต่ว่า
เดี๋ยวได้ตกแล้วครับปลาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอให้ได้ตก
ได้แล้วครับได้โทษนี่
<laughs> คนชอบนะครับยังไงก็ชอบ ขอให้ได้มานี่ พรุ่งนี้แกก็กลับแล้วครับไปสิงคโปร์ต่อ
เป็ดล่างสังเกตได้ไหมเป็ดล่าง ปลาเล็กนี่
ใส่เบ็ดคุ้นกันใช่ไหม
ไปคนเราแบบนั้นนะ อาหารผักหัวละ ข้าวร้อนๆโอ้โห
เนาะ สั่น ครับ สีเงินครับสีเงิน นี่ ใสสวยหรือปลาแดงครับบ้านเราเรียกปลาแดง โอ้ได้หลายตัวแล้วครับ
นะครับได้โทษนะครับ
เอาละครับ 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 คันงอมาแล้วครับ เอาไม่ได้
It stole mine.
Yes.
ปลาบางทีข้ามักนานๆแขนล่างเกาะรุ่นก็ไม่กินเลยบางทีอะ แบบนี้ ไล่พื้นเรียกปล่อยไล่พื้น อย่าเอาไว้ นี่เก็บผักแข็งนี่
ปลาไม่กินครับวันนี้เอากันทุกวิถีทางแล้วครับ ลากก็เอาครับตอนนี้ลาก วิ่งเรือลาก อากาศดีจังเลยเทนไหมนี่ เอาไปเลยอากาศดีเร่งนี่
ปลาใหญ่เป็นโดนยับเลยอะ
ไม่มีเลยปลาใหญ่ไม่มีเลย เว้ยอากาศช่วยจัง
โลนเกิดขนาดนี้
ร้อนแกร้อน ดูกี่ปลาแกลบไปนี่
โค้งแล้ว
ปลาไม่กินเลยปลาไม่กินเลยจะกลับแล้วโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ คุณไม้จัดแล้วครับ มาดูกันครับว่าปลาอะไรมาดูกันมาดูกัน ฮะ คลอง
Might be caught. Maybe rock.
อ๋อร็อก โอเคโอเค ครับไปตกปลากันมา ตกปลามาวันนี้ได้13ตัวครับ ปลาไม่กินเลยครับ ขอให้ได้มาปลาได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน อยากมา ตกปลา ค่อยเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับทุกคน